เอาสวัสดีวันศุกร์นะ รับลูกค้าตั้งแต่เจ็ดโมงเลย ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัด นครสวรรค์เนาะตากฟ้า มาหาช่างบี้นะ บอกติดตามมานานแล้ว เห็นเหล็กแล้วหนาดี วันนี้มาเสียตังค์ <laughs> เอาไปลากรถไถ ดูนะ เออแบบซ่อนคาน โผล่มาแต่หัว ตัวนี้ถอดได้นะ นี่ปอกมันนะ ปอกนี่อยู่เสมอทะเบียนรถเลยนะ สนิทชิดแนบสนิทเลยนะ มาติดตั้งหน้าร้านนะ ได้งานร้อยเปอร์เซ็นเลยเราบอก เรากล้าพูดเลยนะ ติดตั้งครึ่งชั่วโมง สั่งไว้เมื่อวานตอนเย็น ตอนเช้าเข้ามาติดตั้งนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ปากกัดตีนถีบขาหนีบเอวดัน <laughs> เข้าครับ เนียนเกลียบดูนะ ไม่ติดตรงไหนเลย ดูให้ดูนะ โอ้โห โคตรสนิทอ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ดูสอดเข้าไปในร่องในช่อง โอ้โห งานโคตรเนียนน่ะ เอ่อขาทับด้านนอกนะสามรู ทับด้านนอก เราทำไว้รอเนี่ย มาติดตั้งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ถอดได้ ตัวนี้ถอดได้ มีน็อตล็อกด้านล่าง ปลั๊กไฟนี่แถมนะ เราแถมให้ปลั๊กไฟหนึ่งตัวตัวเมียนะ ฝั่งที่เทรลเลอร์ท่านอาจจะมีอยู่ที่เทรลเลอร์นะ เราก็เลยแถมแต่ตัวเมียไปให้ เป็นแบบนี้ เอาไปลากรถไถ <laughs> เข้าไร่เข้าสวนนะ ลูกค้าบอกมีอีกคันหนึ่งอาจจะไปถอดเปลี่ยนใส่กันนะ ได้นะ แต่เวลาท่านท่านใส่นะให้ให้ระวังเรื่องน็อต เกลียวมันจะหวานเออมันจะปีนเกลียว เพราะว่าน็อตมันเป็นเกลียวละเอียด เอาสนใจใส่รุ่นไหนนะ เข้ามาหน้าร้านได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม